ครับผมสวัสดีครับผมอาจารย์พุทธิพงษ์หงทองนะครับผมวันนี้ครับเราก็โอกาสดีนะครับได้เข้ามาที่ศูนย์เรียนรู้สปกของอำเภอปทุมรัฐนะครับผม วันนี้เราอยู่ที่โรงสีของชุมชนนะครับของกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่นะครับผมวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับผมก็ยังมีแขกรับเชิญนะครับหรืออาจจะเรียกว่าเป็นวิทยากรรับเชิญนะครับผมที่จะมาอธิบายมาเล่านะครับว่าโรงสีของเราเนี่ยมีกระบวนการในการผลิตอย่างไรบ้างมีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะครับแล้วกระบวนการต่างๆเนี่ยที่โรงสีสีข้าวมาเนี่ยมีข้าวประเภทไหนบ้าง มีสิ่งเจือปนไหมนะครับหรือว่ามีแกลบมีลำเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นครับผมต้องขออนุญาตแนะนำ คุณพ่อมองนะครับที่ดูแล โรงสีที่นี่ครับเดี๋ยวเชิญคุณพ่อมองแนะนำตัวเองนิดนึงครับผม
อ่า ผม ชื่อสุภาพ เหลาชัยครับ อยู่บ้านโนนสวรรค์นี่ล่ะครับ อยู่เป็น ไอ้สมาชิกของศูนย์ สปก. ล่ะครับ ก็มาอยู่โรงสีนี่ล่ะครับ
โอเคครับ
ครับผม
แต่เมื่อกี้ที่ฟังไปเนาะคุณพ่อ พูดภาษาอีสานผมก็ต้องขออนุญาตผู้ที่รับชมรับฟังอยู่ที่ทางบ้านนะครับเว้าอีสานด้วยกันเนาะ
ครับผม
มันจังแซ่บเนาะ
แม่น
ข้าวเม็ดหนึ่งนี่คือคือข้าวเม็ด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 มันเต็มแม่นบ่ลุง
แม่น
ครับผมแล้วเอ่อที่นี่บัดที่นี่เฮาเฮาเฮากำลังเถียงกันว่าข้าวที่สองนี่คืออิหยัง
เออเอามาช่องแรกเออ ช่องที่สองคือ ช่องที่สองระหว่างเป็นสามส่วนกับสองส่วน มัน มัน มันสิลงเป็นข้าว ข้าวแบบว่าข้าวบ่เต็มเม็ด เต็มเม็ดมันลงเข้า เข้าช่องที่สอง หมายความว่าข้าวที่ มันบ่แก่แรงหั้นแหม ที่ว่า
ข้าวที่สองหมายถึงข้าวบ่แก่คือข้าวหัก
เออ ข้าวบ่แก่เทิงหักพร้อม
ข้าวแก่เทิงหักความหมายหมายหมายถึงข้าวเม็ดหนึ่งหักครึ่งนี่เขาเอิ้นข้าวที่สองกับกับข้าวบ่เต็มเม็ด
แม่น แม่นแล้ว แล้วก็ข้าวเต็มเม็ด แต่ว่าข้าวเม็ดจ่อยจ่อยนั่นนะ
มันสิออกมาเป็นข้าวที่สอง
แม่น
เอ่อ รออันนั้นไอ้ไอ้ที่สามที่สี่เนี่ยเป็นจั่งใดบัด
อันที่สามก็เป็นข้าว ข้าวช่องที่สามคือข้าวไอ้ บ่ ข้าวอันนั้นแหม ข้าวที่หักสองส่วน มันสิลงช่องกลาง ช่องกลางมีอีกช่องหนึ่ง
มันข้ามไปแล้วเด้ เฮาเฮาเฮาข้ามไปแล้วว่าหั้นนี่คุยกันเรื่องว่าเออ
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
บัดทีนี้เราคุยอันที่สามเด้เมื่อกี้เมื่อกี้นี่คุยกันว่าอันที่สองนี่คือข้าวที่มันเม็ดบ่เต็มกับข้าวมันหักครึ่งมันออกมาเป็นข้าวที่สอง
แม่น เอ่อ แม่น นั่นล่ะ
บัดนี้เลยเลยอยากรู้ว่าเป็นหยังมันมีข้าวที่สามอีกอันตัวใดมาแต่ไสนี่
อันข้าวที่สามคือข้าวที่มันหักเป็นเม็ดหนึ่งนี่ที่ว่ามันเป็น
มันมันหักหลายๆนั่นน่ะ
เกือบเข้าไปแหมคือสองส่วนแหม
แต่ก็แต่ยังบ่ทันได้ถึงเข้าไปอีก
เออไปมาไป
แม่น
อาจจะหักฮอดอาจจะหักฮอดสามฮอดสี่แม่นบ่แต่บ่บ่บ่แม่นเข้าไป
สองส่วน อืม แม่นบ่แม่นเข้าไป
หมายความว่าเม็ดหนึ่งนี่มันอาจจะหักสามหักสี่ก็ได้แต่ว่าบ่บ่แม่นเข้าไป
เออ ลงสีเรานี่มันอีก ลงอีกช่องหนึ่ง
ลงอีกช่องหนึ่งอีกแยกออกอีก
มันหามันหกแล้ว เมนึงมันหาหกแล้ว
สองนี่เขาหักครึ่งกับเขาเม็ดบ่เต็ม
เรามีช่องอีกเข้าไปอีกอันหนึ่งแบบว่า ถ้าเกิดว่าตากข้าวบ่ได้ หรือว่าข้าวเป็นบ่เต็ม บางทีโรงสีเรา เรานี่สิบ่ได้ปรับแรงเพราะว่ามันผ่านเข้ากล้องอยู่แล้ว บัดนี้มันสิออกมาเป็นข้าวปลายคือข้าวที่ตากบ่ได้น่ะ คือว่าข้าวแบบว่าตากสองมื้อเอาขึ้นจั่งซี้แหม ตากสองมื้อสามมื้อเอาขึ้นนี่มันบ่แห้งแรงว่าไป มันสิหักมันสิเปราะ
อัน อันนี้ไล่อันนี้ไล่เม็ดที่สอง
อาจสิตากเกินนั้นก็ได้
อันนี้ไล่เม็ดที่สอง
มันสิอันนี้แม่น
อันที่สามนี่คือแบบว่าเขาเม็ดหนึ่งแต่ว่าหักหลายๆหักหลายๆเที่ย
อืม แม่น
ก็บ่ถึงกับมันมันมันบ่ถึงครึ่งเม็ดไปว่าง่ายแม่นบ่
มันก็ไป
เออ
มันมันมาถึงครึ่งเม็ดมันมันหักหลายครั้ง
หักหลายครั้งคือ
แต่ว่าก็ยังบ่เป็นเข้าไป
อาจสิเม็ดหนึ่งอาจหักสี่ส่วน
หักสี่ส่วนนี่สิออกมาเป็น
มันสิลงมาพี้เลย เออ
มาเป็นเขาที่สาม
แม่น
หักหักหลายครั้งโอ้หักหักจั่งใดเขียนว่าหัก
หักสองสามสี่ครั้ง
<laughs> ว่าหันหักครึ่งวันนี้มันสิเป็นจั่งใดสิเขียนว่าหักหักขา
แกบหนึ่งกิโลก็ยังบดได้หนึ่งกิโล บัดนี้เข่ากับแกบ เข่าแต่ละเม็ดมันก็ต้องได้แกบแต่ละเม็ด
เขา มันบ่แม่น
แกบมันเบาเด้
แกมันเบากว่าเขาเด้ประธาน
อ่าเอาเอาเพื่อเอาสีดึงหลังออกเอา
แกบ เอาเอาออกมามันไปหากิโลมันหลายโพด
มันหลาย
เอา
สีดึงมาใช้
ยังบ่ฮอดกิโลเลยมันบ่ปานนั้นดอกในอะ
เขาเขา
ตัวตัวนี้มันได้น้อยเขาที่สองได้น้อยเขาเขามันหักหน่อยเขาเม็ดบ่เต็มมันได้น้อยเขา
เข่าสองมันมันขึ้นอยู่กับลูกหมองปรับดิ
ไป
ก็นั่นล่ะก็บ่ได้ว่าแต่
ลูกหมองปรับลงหลายได้หลายดิ
แต่ว่าว่าว่าให้ปรับตอนนี้นะตอนนี้
อ่าน่าจะอยู่นี่
อย่างสบายสบายก่อน
เอาจากไอ้จากจากที่เขาคำคำนวณกันคือเขาสามสิบกิโลเนี่ย ที่คำนวณกันตอนนี้เขาคำนวณกันเบื้องต้น เขาท่านไปเบื้องของจริง ตอนนี้เขาคำนวณว่าสามสามสิบกิโลเนี่ย ที่เขามามึงเนี่ยเขาจะได้ขยัก เศษหญ้าเศษเขาเรียบเนี่ยหนึ่งกิโล สิได้แกบ สามกิโล สิได้ห้ำแกอยู่ห้ากิโล สิได้ห้ำอ่อนอยู่สองสามกิโล แล้วที่เหลือจากนั้นเฮาสิได้คือ เขาที่หนึ่ง อยู่ทั้งหมดจากกิโลนี่หนึ่งสองสามสี่สิบสองกิโล
สิบสอง
เขาที่สองสองกิโล เขาที่สาม สองกิโล แล้วเขาที่สี่
คือเขาไป
คือเขาปลายเนี่ยสองกิโล มาที่นี่อันนี้คือพวกเขาถกเถียงกันอยู่ตอนนี้คือเขาท่านในหูว่าการปฏิบัติจริงๆมันจะได้เท่าไหร่ วันที่เดียวเขาจะไปมึงของจริงว่าเขาจะได้เท่าไหร่ตอนนี้ก็เขาเก็บข้อมูลตัวนี้ไปก่อนนะครับ
เถียงกันรอบที่สองแต่ก็บ่ตรงดอกแต่สิไปเบิ่งของจริงบาด
โอเค แมน ก็เลยมาลองกันมึงว่าสิได้เขาจะกลับมาสรุปอีกทีหนึ่ง
โอเค
อีกประมาณโลครึ่งนะครับเด้อ
ฮัลโหลครับ
อินซี่พร้อม คือเขาที่เฮาสิทดสอบนะครับเนาะ เป็นเขาข้าวเหนียว
เดี๋ยวกอขอ
กอขอหกอ่าครับผมมาดิสเต็ปพอ อ่าครับพอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาอีกแล้วหน่อยกัน ครับผม
ครับ
คราวนี้ก็มาถึง กระบวนการหนึ่งครับที่เป็นกระบวนการที่น่าสนใจมากนะครับก็คือว่าอ่าเราอยากจะทราบว่า โรงสีนี้มีกระบวนการมีขั้นตอนในการผลิตหรือสีข้าวมีกระบวนการอย่างไรบ้างครับคุณพ่อหมองครับ
โอ้ อันนี้นะครับเอ่อพ่อเอาเทของลงนี้มันก็จะเป็นตัวนี้เป็นโต ผัด
มองไหนพ่อ
ผัดเมล็ด
เทลงตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม ที่ตรงนี้
เทลงนี่เทลงเหมือนกระสอบเลยปะ
ครับผม
กระสอบเทลงน้ำปะ
ที่เอาบอครับ
โอเค
เอาเทใส่เขา
เทกระเขาบานี้มันจะไหลไปไหนครับ
ครับ โอ้นี่ไอ ตัววินมันเหลือมานี่ครับนี่ไอ
ไหนมันจะกระโดดมานี่หรือว่ามันจะไหลไปทางไหน
มันขึ้นจากนี่มานี่ครับ
ขึ้นไปไหนขึ้นมองนี้
ครับผม
ขึ้นทอไปที่ไหนครับ
ครับมันนี่เป่ามัน
ไหลไปพุ่น
ไอ้มีฟางมีหยังมันสิปั้นลอยพุ่นครับ
โอ้ครับผม
แล้วก็เม็ดหญ้าที่ลงมานี่
อืม
เมล็ดหญ้าจังซี่ครับ
มาเรียนใหญ่ลงนี้
มันมันสิลงมานี่
มองนี้ละครับเฮ็ด
มองนี่ก็มันจะเป็น มันจะแยกแยกเขาลีมามานี่ครับ
มันกระบวนการแยกมันแยกไหนแยกจากน้ำหนักหรือแยกจากไหนครับผมตัวนี้
แยกจากสมมติว่า หญ้ามันจะมีหลายอย่างครับคือ ตอนนั้นเป็นเส้นแบบนี้ มันสิลงมานี่ไหมครับ
อืมน้ำหนักมันสิเบากว่าดิ
ครับแม่นครับไอ้เมล็ด เมล็ดหญ้านี่มันมันสิลงมานี่เลยแต่ว่าเขาเขาที่มีมีน้ำหนัก
ครับ อืม
มันสิลงมาช่องโตขึ้นไปตะแกรงขัดครับ
โอเค อ่าเศษหญ้าลงนี้
ครับ
เขาที่สิเฮ็ดการสีไหลลงนี้
ครับผม
อ่าบัดนี้ไหลลงนี้ปุ๊บไปทางไหนต่อครับพ่อ
ไปเขาเครื่อง เขาเครื่องคัดแยกครับ
อืมมันคัดแยกหยังครับพ่อ
โอ้ไอ้มันคัดแยกจากนี้แล้วล่ะครับ แต่ว่ามันสิมามาขึ้นตะแกรงกลมครับ ที่ว่าเป็นเขาเมล็ดพันธุ์มันเต็ม
อ่า อืม
แล้วมันสิมามาขึ้นเป็นหัวเขากล้องครับ คือตัวเครื่องตัวนี้
ผ่านตัวนี้หมุน
ตอนตัวนี้ครับ
หมุนแล้วแต่ที่มันมีหมองออกเนี่ยมันคือหยังพ่อ
หมุนแล้ว ตัวนี้เพื่อไว้ว่า เขาสิคัดเมล็ดพันธุ์เขาไหมครับ
อืม
จะได้ได้คือกัน
เมล็ดพันธุ์ข้าวต้องเป็น มันต้องเป็นเมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์เมล็ดพันธุ์ข้าวที่สมบูรณ์
ครับ แม่นครับผม
เต็มเม็ดนะครับเนาะบ่เป็นท้องไข่ปลา
ครับผม แม่นครับ
สีลงมาหมองนี้
ลงมาหมื้อนี้เราก็เปิด แต่ว่าเราส่วนนี้เราก็บ่ได้นี่หรอกแต่ว่าจะเอาช่วงนี้ทำเมล็ดพันธุ์ข้าวก็ได้
โอเคว่าไงเนาะช่องนี้สำหรับกรณีคัดเมล็ดพันธุ์ข้าว
ครับ
นะครับเนาะเพื่อที่จะให้เมล็ดพันธุ์ข้าวนี่บ่มีสิ่งเจือปน
ครับผม
เราเป็นเมล็ดที่เต็มเมล็ด
เป็นเมล็ดพร้อม
เฮาเอาหมองนี้
พร้อมหว่าน
ออกบาน
ครับ
โอเคแค่บัดนี้คันเฮาบ่อยากที่จะเอาแค่ไปเฮ็ดเมล็ดพันธุ์เฮาก็ปล่อยมานี่
ปล่อยมานี่ก็ตีเขากล้องครับ
ขึ้นมานี่ ตีเขากล้อง
ตีเขากล้อง
คือไอ้ที่เป็นแท่งนี่เนาะพ่อ
นี่ครับหัวเขากล้องครับ
โอเค มันไหลลงมาปุ๊บมันสิไปตีเทิงๆ
ไหลลงมาปุ๊บ
ครับ
มันก็ไป หินตัวที่หนึ่งครับ
เห็นตัวที่หนึ่งโอเค
หินตัวที่หนึ่งหลังจากปอกมาแล้วเป็นเป็นหินตัวที่หนึ่ง
ครับ
ตัวที่หนึ่งมันก็เป็นปอกธรรมดา
อืม
ตัวที่สองมันก็ ปอกออกมาหน่อยหนึ่ง
ครับผม
แต่ตัวที่สามเมื่อเขาต้องการคัดเขา มันก็สิปอกออกแบบว่า ปอกเปลือกออกไหมครับไปปอกเยื่อเยื่อเขาเนี่ย
อืม โอเค
ครับ
พ่อบัดนี้ที่มันปอกที่พ่อบอกผมว่ามันปอกปอกปอกออกมาเอาเมล็ดไอเอาเปลือกมันออกเนี่ย มันสิไหลไปทางไหนครับซุปเปลือกมันสิไหลไปทางโลกทอบ่
โอ้ ลงมาลงมานี่ครับขึ้นไปหัวที่หนึ่งครับ
อ่า
หัวที่หนึ่งเราไปหัวที่สอง
เศษมันสิออกทางไหนพ่อหัวทีหนึ่ง
หัวที่หนึ่ง เพราะว่าจากการการเป่าของมันเนาะครับมันจะเป็นแกบนี่ครับท่อแกบไป
อ๋อออกไปทางหลังเลย
ครับแม่นี่ท่อแกบ
พอคือว่าเอามันตีเข้ามาข้างใน
ฮะ
คือบ่ทอตอเข้ามาข้างในพี่
โอ้ยมันต้องเป่าไว้คุณครับ
เอาตีเข้ามาบ่ได้บ่
บอครับ
เป็นหยังครับ
มันฝุ่นหลาย
เออมันพุ่นหลาย <laughs> เอาไปได้ครับตัวที่สองครับ
ตัวที่สองตัวนี้ ตัวนี้มันก็เป็นทอห้ามเลยครับนี่
อืมตัวไหนตัวไหนสีผม
นี่นี่นี่ครับนี่
ต่อห้ามหน่อยเนาะ
แม่ครับ
โอเค
แอนทอห้ามไปนี่ ออกไปนี่ตัวนี้ก็เป่าเป็นไอ้ เป่าแบบว่าฝุ่นที่ตัวเฮาไอ้ หัวหัวสุดท้ายนี่ คือว่าเฮาเฮาสิปรับ บ่ต้องปรับแห้งคือว่าถ้าเมื่อ คนรู้จักว่าเขานี่ให้มันเหลือจมูกเขาไว้ ในการสีคือ มันสิมีคุณภาพ
อืม
แต่จงจมูกเขาไว้คือว่าเฮาบ่ต้องปรับแห้งครับ
โอเคแห้งคำว่าแห้งนี่คือแห้งล่ม แห้งหยังหรือแห้งหมุน
แห้งแบบว่าคือว่าลูกยางนี่บ่ต้องปรับแห้งครับ
โอ้โหต้องแห้งบ่ให้มันหมุนไหวหรือบ่ให้มันหมุนหนัก
เอ่อปกติลูกยางมันสิหมุนหมุนธรรมดามันล่ะครับแต่ว่า เฮาสิ แต่งไว้ว่าบ่ให้มันกินจมูกข้าวเกินไป
โอเค
ครับเม็ดข้าวนี่ก็สิบ่ฝ่อเกินไป
โอ้ก็ว่าแล้วคืออย่างนี้มันเมล็ดข้าวเนาะลูกยางมันก็สิมาบิดมาบดมันเนาะครับเนาะก็เพื่อจะเอาเยื่ออยู่รอบๆเมล็ดข้าวนี่ออก
ครับ แม่นแม่นแม่น ครับผม
คันเราคันเราบ่มีประสบการณ์เนาะเรากดเข้าไปหลายมัน
บ่เข้าไปหลายคือขาวจั๊วะ
ขาวจั๊วะ
ครับ
อ้าวมันบ่ดีบ่ของขาวๆเออ
ดีอยู่แต่ว่ามันก็มันก็บ่มีคุณภาพในการกินแหมคือน้ำมันน้ำมันข้าวมันบ่บ่เหลือ
เอามันบ่แซ่บ น้ำมันน้ำมันข้าวบ่เหลือ
ครับก็คือว่าไอ้โตเคลือบเคลือบเม็ดข้าวอะมันบ่เหลือ
ครับ บ่เหลือมันเลยบ่แซ่บตกลงมาของขาวๆนี่ก็บ่ถือว่าดีตลอดเนาะ
ครับผม
อืมโอเคครับผมก็
ผู้ใดสิมักมักอยู่ดอกของขาว
เออเอาเมียเราอยู่แถวนี้บ่เนาะ <laughs> เอาต่อไปจากไหนครับผม
จากนี้ก็มามาหัวสุดท้ายครับก็ขึ้นมาตะแกรงคัดคัดแยกตัวแรก
อืม
ตัวแรก ตัวแรกมันก็สิคัดจากระหว่างข้าวสามสามสี่ส่วนนี่คือ มันจะลงมาเป็นช่องของมันครับนี่คือช่องที่หนึ่ง
อืม
เป็นข้าวที่หนึ่งครับ ตัวนี้เป็นข้าวที่สอง
ครับผม อ่า
แต่ตัวนี้เป็นเป็นข้าวที่สามครับแต่ว่า
ครับผม
ถ้าพูดถึงว่าถ้าผู้ใดผู้ใดเฮ็ดนาก็มาเอาข้าวตัวนี้ไปกินได้ครับไปกินได้ได้คือกัน
ครับผมหลังจากที่เรารู้ขั้นตอนเนาะครับเนาะว่ากระบวนการสีมีกระบวนการใดแน่แต่ละกระบวนการจะได้อ่าผลผลิตออกตรงใดออกมาเป็นจั่งใดแน่นะครับเนาะกระบวนการต่อไปครับเราก็จะไปเบิ่งซิว่าโรงสีคันลั่นเนี่ยมันสิเฮ็ดงานจั่งใดนะครับนอกเหนือจากที่มีพ่อหม่องมาให้คำแนะนำแล้วยังมีนวัตกรอีกท่านหนึ่งนะครับที่จะเข้ามาให้ความรู้เราบอกเทคนิคกระบวนการต่างๆนะครับเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาขอให้เพิ่นแนะนำเจ้าของเลยครับผมเชิญเลยครับ
สวัสดีครับ ผมถาวรทองบูครับก็เป็นสมาชิกกลุ่มแปลงใหญ่แล้วก็ได้ได้ได้เป็น
นวัตกร
เอ่อนวัตกรประจำกลุ่มอยู่ในโครงการของเรานี่ประจำกลุ่มเฮานำครับแล้วก็ได้ได้มาซอยพ่อหม่องเพิ่นดูแลทางด้านอ่าลั่นเชียงนี่แหละครับ
ในโครงการเนี่ย ครับผม
เปิดเชียงดูแลเชียงซอยเพิ่นนะครับ
อืม โอเคครับเป็นการบ่เสียเวลาเข้าไปเบิ่งเลยครับผมว่าเครื่องมันเฮ็ดงานจั่งใดนะครับผม
ครับผมไปครับเชิญตามผมเลยครับ
ครับผม นี่สิสอนวิธีนี่ นี่สตาร์ทตัวใหญ่คือสามหัวสามหัวสีนี่
กดตัวเดียวนี่สามตัวเลย
แมนอันนี้มันเป็นตัวขัดตัวนี้
ตัวแรกเนี่ย
เอ่อตัวตัวแยกไอ้เศษหญ้าเศษหยังนี่ล่ะบัดนี้ ตัวนี้เป็นตะแกรงกลมตะแกรงกลมเฮานี่ มันเป็นมันขัดเป่าหญ้าออกแล้วเฮาก็สิมันก็สิ มันสิมาขึ้นตัวนี้ เป็นข้าวเป็นข้าวสะอาดเด้
สองอันนี่คือต้องเปิดพร้อมกันเวลาสิใช้นี่ตัวนี้ก็ต้องเปิด สมมุติว่าเขามาคัดข้าวนี่ใช้สองตัวเท่านี้พอ
แม่น
สมมุติว่าเขามาคัดคัดเมล็ดพันธุ์น่ะ
แม่น คัดข้าว แม่นใช้สองตัวนี้
สอง
บัดนี้เราก็แล่นหิน เพราะว่าแล่นหินต้องขึ้นตะแกรงกลมใหญ่คู่คู่บน ตัวนี้ตัวนี้ตะแกรงกลมใหญ่นี่ตัวบนนี่ อันนี้แล่นหิน หินทั้งหมดหินสามตัวนี่ทำงานตัวนี้
เว้าง่ายๆว่าสีข้าวนี่เปิดทุกอันเลยแม่นบ่
แม่นแต่ว่าแต่ว่าให้ให้ให้เปิดเป็นแบบ
คันเราสิสีข้าว
เอาตัวนี้ก่อน
ก่อน
ตัวนี้เราจั่งมาเปิดตัวคัด ตัวคัดแล้วจั่งมาเปิดตะแกรงกลม ตะแกรงกลมแล้วจั่งมาเปิดหินนี่ไล่เลยสองตัวแต่ว่าให้เว้นระยะประมาณจักสองสามนาทีประมาณนี้ล่ะ
เปิดแต่ละอันต้องเว้นระยะห่างกัน
แม่นต้องเว้นระยะให้เพิ่นเครื่องนี่ทำงานไปสักก่อนมันคล่องเราก็ย่างไปใหม่